ใช้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ทางเรามารับน้องวัวนะคะชาโรเล่นะคะ อันนี้จะเป็นทางขึ้น ที่เจ้าของฟาร์มชาโรเล่นะคะ ฟาร์ม Adventure Cowboy Farm นะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นเขานะคะ ตัดเขาทั้งลูกเลยนะคะ จะเลี้ยงทั้งวัวทั้งม้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาชม
โหสันพัก
ที่ฟาร์มของเขานะคะ
ฉันก็กล้าขึ้นที่น้องบ่ยานมัน
เอาเพิ่นกะหัดก้อนกันเนาะ
ยานที่เก่า
นี่จริงมั่งแล้วพวกของแต่งบ้านเยอะแยะเมื่อก่อนนะ
แม่ลูกมันน่ารักมากเลย
ทำไมมันตัวเล็กจังเลย <laughs> ฟังก่อนดิ
ตัวใดแม่ซื้อ
มันยังกี่เดือนเอง3 เดือนหรือเปล่าคะ
ตัวน้อยๆนะตัวแดงๆนะวัน
ใช่ใช่ใช่มันเพิ่งได้3
ตัวใดวะ
เดือนเอง
ตัวใดอ่ะ
ฝุ่นละนอนอยู่นะตัวน้อยๆนะ
น้อยๆน่ะ
สะดือยาวตัวไหนตัวไหนเนาะ
ตัวนั้นแหละตัวแดงที่
ยังไง
ไม่เล็กค่ะดูสายสะดือกัน
น่ารักใช่ปะ
น่ารัก
มัน
แป๊บๆเดี๋ยวกินพุงป่องพุงป่อง
แต่ว่ามันกลองยากว่าตัวเล็กนี่นะ
กินเก่ง ใช่คล้องยากว่ะ
ต้องไม้ไผ่ซะ
เอาก็บอกว่าเอาไม้ไผ่อยู่แล้ว
นี่เบ็ดหยิบไม้ไผ่มาซ่อน
เพราะนั่นน่ะที่เบ็ด พ่อไม่เอาถุงมือ
ไม่ต้อง
แต่ว่ามันไปโสมนมในที่เนาะนางสงสารเนาะ
หรือว่าจะเอาไว้อีกไหม
ได้ไหมอ่ะถ้าหนูเอาไว้ก่อนได้ไหม
ได้นะพ่อนะให้เขาไว้อีกตั้ง6
เติมให้
เดือนน่ะค่อยมาเอาก็ได้ค่ะ
อย่าได้ไหม
ได้ได้ได้พี่ก็สงสารเขา
แล้วค่อยโทรบอกหนูเนาะหนูก็สงสารนะมันตัวเล็กมากเลยแล้วมันมีแต่ตัวใหญ่อยู่นู่นอ่ะ
ใช่ ใช่เขาเล็ก
หนูกลัวเขาชนมันอ่ะ
เอาไว้ก่อนก็ได้
อยากเล่นน่ะ
ให้หยานมสัก6 เดือนก็ได้ค่ะเดี๋ยว
เนาะถ้าพี่ไม่
ใช่
ก็เดี๋
ว่าเนาะ
พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้นค่ะ
ยวว่าไม่ได้บอก
ไม่วันนั้นน่ะคือทางเนี้ยรีบจะเอาพี่น่ะ บอกว่าเดี๋ยวรอก่อนไงคะแต่ทางนี้บอกว่าจะเอาเดือน2 เดือน3 เดือนนี้เลยไง
อ๋อ ไม่ใช่พี
ทางน้องอ่ะพี่
่
ไม่อยากจะแบบขายเร็วเหมือนกัน
ที่บังอ่ะแกบอกเขาได้ยินแกพูดบอกว่าให้ไปเอาวัวว่างั้นแกไปหาโอ้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ วันก่อนน่ะคือเราเคยน้องน่ะเคยคุยกับพี่ว่าเดี๋ยวสักอีก3
ค่ะค่ะ
เดือนเราจะเอาไปป้อนนมเองอะไรกันอย่างนี้แต่ว่า
อ๋อ หนู
อ๋อไม่นี่ไม่ใช่ต้องป้อนแต่ว่าถ้าอยู่นี่มันก็กินนมไปเรื่อยๆ
พี่ว่า ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเอาไปก็แยกนมได้เลยแต่พี่ก็ว่าเขา
เนาะหนูก็สงสารมันเล็กมากอ่ะ
แต่ถ้าอยู่นู่นก็คือให้กินอาหารกินในตาม
ยังเล็ก คือพี่น่ะอยากจะให้เขาแยกนมตอน6 เดือนค่ะจริงๆแล้วน่ะวันนั้นเราคุยกันอย่างนั้นแหละแต่ว่าทางของพี่น่ะมัน2
อ๋อค่ะค่ะถ้างั้นหนูรอดีกว่าเนาะ
ปีกว่า3 ปีกันแล้วล่ะค่ะ
แล้วไอ้ที่
บางคนเขาก็บอกว่าปีกว่าปี8 เดือนแต่พี่ว่าวัวมันยังเด็กเนี่ยปีกว่าๆเนี่ยยังเด็กนิดเดียว
โอ้ยมันเกิดลูกได้เยอะจริงๆอ่ะ
แล้วที่หนูเอาไปมันได้กี่เดือนอาเธอร์กับฝนหลวงนะอุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ม้า
อ่า อาเธอร์ปีหนึ่งแล้วนะคะ
อาเธอปีหนึ่งไม่หนูจะได้นับถูกว่า
ใช่ ฝนหลวงอ่ะประมาณ
ไม่เลี้ยงน้อยๆอย่างนั้นน่ะซื้อกากเบียร์ให้มันกิน
8 อ่ะฝนหลวงอ่ะ7 เดือนค่ะตอนนั้น
ซื้อกากเบียร์ให้มันกินบ้างไหมไม่
ฝนเหลือง 7 เดือนเพราะว่าตัวพี่เขาอ่ะพี่ขายไปตอน6 เดือน
ไม่ครับ มีแต่ไอ้ บางวันก็ให้กินไอ้อะไรกากสดมันน่ะ
อ๋อ หนูหมักมันหมักยิด
มัน
กินดีอยู่แต่ว่าหนูให้จำกัดอยู่
อ๋อจ้ะ เนี่ยถ้าพวกมันหมักยีสต์อะไรอย่างเงี้ยตัวนั้นจะไม่กินเลยนะของพี่ซื้อกากเบียร์
สอบละกี่ตังค์อ่ะ สอบละกี่ตังค์
มาให้กิน
ไอ้เขาขายเป็นตันนะ
ไม่หนูทำเองไงเขาขายเป็นตัน
ทำเองเขา
ตันละ
ไอ้โล
ไปเอา
500
ละ 50 ตังตันละ
เปลือกล้างมาไง
ตันละ 500
500 ที่ว่าเขาบดมาแล้วอะค่ะบดละเอียดเลยอะ
ไปทุบ
ตันละ500 เอง
อ๋อไอกาก
ใช่ใช่ที่เป็นกากเขาเรียกกากมันสด
ค่ะ ที่ตันละ500นะ
จ้าจ้ามันจะเป็น
ค่ะ
ต้นทุนมันต่ำดีแต่
น้ำเป็นอะไรด้วยนะ
จ้ะ
ว่าไม่ work เท่าไหร่
ครับ
อืม
พอผมเอากากเบียร์ให้กิน แล้วกินหน้านี้วัวจะผอม
แต่ว่าตัวอื่นชอบมากขนาดม้ายังชอบเลยแต่เขาน่ะได้กลิ่นแล้วไม่
สั่งที่ไหนได้เนี่ย
กากเบียร์หมักยีสต์ก็นั่นแหละ
กินเลย
น้องที่เขามาส่งก็ราคาไม่แพงสอบแล้วเท่าไหร่80หรือ100ไม่รู้จะไม่
เท่าไหร่
อ่าไม่ถุงละจากเขาอะ100ค่ะแต่เขามาส่งให้เราน่ะก็ตก 120 บาท
เออค่าส่งอีก อ๋อแล้วมันสอบละกิโล
เพราะว่าของเขาอยู่ 30 โลค่ะ
อ๋อ
เยอะอยู่นะนั่นน่ะแล้วก็วันหนึ่งทั้งหมดเนี่ยพี่ก็
ก็พอฟังอยู่เนาะ
แต่วัวมัน
ให้กินแค่สองกระสอบก็โออยู่
วัว นี่หน้าแล้งจริงๆวัวมันจะผอมหมดแต่นี่อ้วนหมด
อืมอืม
ใช่ก็ถือว่าโออยู่
ไอ้นี่
ใช่
คือเราไม่
ได้อยู่
เพราะว่า
ได้ไปอัดไงคะเราให้แค่พอประทังนะวันละ
ไอ้นี่ไม่ถึงกับอ้วนถ่วมเพราะเราเลี้ยงแม่วัว
อ๋อ
สองกระสอบ
อ๋อ
แต่ว่าโปรตีนมันสูงค่ะ21%นะ
อืมมันก็พอฟังเนาะถ้าเราซื้อหัวอาหารยิ่งแพงหัวอาหารวัวนะ
ใช่ ซื้อหัวอาหารแพงกว่าแล้วก็พี่เคยให้กินหัวอาหารนะคือพี่ทำมาทุกอย่างไอ้มันที่ว่าเป็นหัวเลยอะเอามาสับพี่มีเครื่องสับสับตากแดดมาผสมกับหัวอาหารมาผสมกับกากเบียร์กากน้ำเอ้ยกาก
อืม จ้าจ้า
คือเราคำนวณถึงต้นทุ
มันกากน้ำตาล รำ
นที่เสียไปกับลูกวัวที่ได้อะไรประมาณนี้
อันแล้วก็คือเรามีต้นทุนสูงกว่านึกออกไหมคะตอนขั้นตอนการผลิต
ค่ะค่ะ
แต่พอเป็นกากเบียร์คุ้มทุนกว่า
แต่อันเนี้ยของเราคือแบบซื้อมาเสร็จถุงหนึ่งเปอร์เซ็นต์21มาเลยอะแล้วเราก็ง่าย
อืม
เพราะนี่รอหน้าฝนอย่างเดียว
พี่เคยทำมาเยอะแล้ว
พอหน้าฝนปั๊บมันก็อ้วน
แล้วก็หัวอาหารพี่ก็เคย
พอหน้าแล้งมันก็
ใช่ใช่เราเข้าใจ
ให้กิน
อยู่อย่างเงี้ย
อยู่อืม
ก็เหมือนของผมแล้วผม
หัวอาหารตัวละ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันธรรมดาเออเราหนูปล่อยเลี้ยงไงแต่หนูจะไม่ค่อยมีเวลาไง
ปล่อยเลี้ยงตามทุ่ง ปล่อยเลี้ยงตามทุ่ง
หัวอาหารตัวละครึ่งกิโลครึ่งกิโลอย่างเงี้ยหมอบอกมันก็ยังไม่อ้วนเท่า
หนูต้องไปตามอีกแล้ว
จริงๆถ้าวัวน้อยๆอย่างนั้นนะซื้อกากเบียร์มันกากเบียร์ให้กินอย่างเดียวอื่นเราก็ไม่ต้องสนใจ
อันนี้ครึ่งกิโลเลย นั่นค่ะเนี่ยอยู่ในโรงนี่ค่ะของพี่ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ
แต่ว่าหนูพี่ก็
คือแล้วแต่คนซื้อนะเราก็
อ๋อน้องวันน้องวันนี้ไหม พี่ก็ว่าเห็นแกพูดอยู่ว่าจะให้ไปเอาวัวว่างั้นที่ว่าได้นั่นน่ะ
มันว่าเจ้าของมัน <laughs> เดี๋ยวมันมาหามัน
โอ้มันดุนะเนี่ยเนาะโอ้ยแต่มันรุดแต่มันรุด
มันชอบเล่นค่ะ
ฮะ
มันชอบเล่นมามามา
บอกกล้า
เออมันว่าเจ้าของมัน
ดื้ออะ
อืมโอ้ยมันดุนะเนี่ยเนาะใช่ไหม
มาลูกมาดูม้าให้เขาหน่อยมา
เอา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 
เฮ้ยมันชอบเล่น ฮับเอาอีกแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
มันคือหายเถอะวะ
มันดุเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะมันชอบเล่นชอบกัด
โอ้แต่มัน
อุ้ย
ทีนี้เราต้องฝึกไอ้หลักการกัดของมันตัวนั้นไม่ค่ะตัวนั้น
อ๋ออันนี้ไม่กัดหรอก
เออ
ชอบให้จับ
โอ้มันตัวใหญ่น่ากลัว
มันเพิ่งยังเล็กค่ะ
อืมอ๋อนี่เหรอตัวเล็กอ่ะ
ใช่ค่ะปีนึงเนี่ยปี
อืม
โอ้โห
โอ
ตัวนี้เพิ่งครบปีอันนี้ปี2
้
เดือนก็เลยดื้อ
ตัวใหญ่มากเลย
ถ้ามันให้
ต้องฝึกเขา
แมน
เออ
มันมาถือกินเหรอ
แต่น้องผู้หญิงนะคะนี่ผู้ชายนี่จะดื้อกว่า
อืม
โอ
อ๋
้
สมพอ
อ
เออ
เอา
อืมดูทำ
มา
เฮ้ยบังมาเนี่ยตี
อืมหยอกมันหยอกนั่นแหละอืม
ให้ มันโง่ดี
มันหยอกอืม
เฮ้ยแม่วะ
<laughs> เป็นหาว่าคุณเคยเขากับยา
อืม
เล่นได้ค่ะจริงๆ น้องมันเล่นกับตัวนั้นได้
อ๋อ อืมอืม
ผู้หญิงไม่ดื้อผู้ชายเด็กผู้ชายดื้อจะ
แต่เดี๋ยวถ้ามันขี่ได้จะขี่ให้
<laughs>
อ๋อมันยังขี่ไม่ได้นี่อีก2 ปี
อ๋อค่ะ
เราบ่คุ้นเคยกับมันเลย
แม่มันก็เฮ็ดเป็น
5 ปีนู่นแหละ
อืม สวยเนาะ
ดูฟันนี้ฟันดำเห็นไหมฟันไม่แปรงโชว์พี่ดิ
อืม
ฟันไม่แปรงนะ
นั่นพันน้อยหวันตั้งแต่มันจังนั่นพันน้อย
เดี๋ยวนั้นฟันน้อย
อันนี้พันใหญ่มันจะใหญ่ขึ้นอีกด้วยนะ
บ่เลี้ยงดอกพันใหญ่อะ
หลายย่านเนาะ
แต่ตัวนี้ไม่เลยตัวเนี้ย
น้องเรียบร้อย
อืม
บ่
น้องผู้หญิงเรียบร้อยน้องผู้ชาย
อันนั้นเฮา
มันกำลังดื้อ
เนี่ย
มันหูจักว่ามันรถมันอ่ะ
ผู้ชาย
ถึงกิน
จะกินแพะเหรอวะ
เนี่ยถ้าแบบอาหาร
ตีนเหี้ย
นี่เขาจะเข้าไปรื้อกินเลยนะคะแต่ว่าม้ากินไม่เหมาะ
อืม กากเบียร์กับถ้าร้องเขาทรงอ่ะ
กินเยอะไม่ได้
ไม่เหมาะอาหารหมัก
กินเยอะไม่ได้
ถ้าผสมก็อยู่ประมาณ 120 กากเบียร์อ้วนไว้กว่าเราร้องหมดแล้ว
ขนาดหัวอาหารนะเขายังกินเยอะไม่ได้เลยค่ะเขา
ให้มันเฮ็ดดิแม่
จ้า
เขาต้องให้กินหลายๆพี่กากมันน่ะเราให้กินรส
พี่มาช่วยเอาขนเนาะ
ให้มันกินไปเลยท่าน เพราะของเขาเอง
แต่นี่ตัวหลายแสนครับ
มันชอบหลายท่านกากน้ำตาลนะ
รู้หลายแสนเลยนะ
ถ้าเป็นหนุ่มขึ้นมาตัวเดียวเบ้งเลย
เท่าไหร่อ่ะถ้าขายสมมติถ้า
ตัวนี้เหรอ170,000 180,000
โอ้โห
ปาด
ราคาตอนนี้นะคะ
ใช่ใช่โอ
แต่ถ้าโตกว่านี้แบบโตเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยต้อง200,000
้
กว่า
โอ้
คือถ้าฝึกขี่อะไรนะ
โหมันราคาแพงจังเลยเนาะ
นี่ยังไม่ไงกันนะ
ยังเด็กน้อยด้วยนะวัน
ยัง
เด็กน้อยอย่างไงปะนั่น
ใหญ่โลเลย
หมามันใหญ่เนาะ
ดื้อ
ไอ้นี่150,000เขาถามซื้ออยู่ผมไม่ขาย
น้องอย่า
มันมาไข่เก่าอ่ะ
แล้วเราผสมเทียมเหรอคะม้าเนี่ย
ไม่แท้ผม
ไม่ค่ะม้าผสมพ่อพันธุ์
โอ้ผสมพ่อพันธุ์เลยอ๋อ
เฮ้ยมันคือปิดเนาะ
น้อง
ดูมันเล่น
พี่มาเกาปากให้ฮักหน่อยนี่ไม่เหนื่อยไหมกับฮักเนี่ย แม่มาเล่นกับครูร้อนมาขนร่วงเต็มแล้ว
ชอบแบบนี้
แต่ว่าใหญ่มันใหญ่มากเนี่ยเวลาโต 5 ปีคิดดู
เห็นไหมน้องน้องผัดขน
โอ
นี่มัน้ ตัวนี้8 เดือนตัวนี้ปีได้แล้วนะ
กดตรงนี้ไหมกดตรงนี้ ของฉามก้อนแล้ว เลื่อนเลื่อนจะหลับ เกาให้น้อง
มันอยากให้เก่าทั้งสอง
อืม
ไอตัวเมียนั่นแหละใหญ่ใหญ่มาก
มันชอบเล่น มันจะให้เล่นนะแต่ว่าเขาบอกกล้าแล้ว
นี่มันเล่นมันดาวอย่าง
<laughs> โอ้เนาะเราเลี้ยงอะไรมันก็อย่างนี้อะเนาะ
คือที่แบบเข้าหานี่คืออยากจะเล่นนะคะ
เอ้ยบ้างดิ
อืม
ที่ทำคอกขังอยู่เพราะว่า
กลางคืนมันเที่ยว
โอ้เราไม่นี่เลยปล่อยเลย
กวนเยอะ
ปล่อยครับ
อ๋อ
เกาอันนี้เขาจะเกาจมูกเอาให้แดงเลยตรงเนี้ยชอบพี่นู่น
อืม
หลับหลับ
เนี่ยพวกนี้อ้วนหมดนะลักษณะอ้วน
จ้าใช่ใช่เพราะว่า
หลังมันเต็มเลย
ปกติหน้าแล้งอะเนาะ
ไม่มันกินไอ้นี้แหละแต่จริงมันผอมหน้าแรงอะครับ
กากเบียร์เนี่ย
เอามาค่ะมันอยู่น้ำงัวเลยเหรอ
อืมสวยมากเลย
เราก็แบบพอไอ้นี่
มันกินกากเบียร์
คนมองเดียวกันนี่เหมือนคนละมองมือ
ไปพอประทังไปเนาะ
แต่พอหน้าฝนเราก็ไม่มีค่าใช้จ่ายผมก็มีค่าใช้จ่ายไม่
อืมอืม
แต่งัว
กี่หมื่นเอง
วนบ่เห็น
อืมแม่นแม่นเขาให้มันกินเลยมันน่ะ
อันนั้นนะมันได้เดือนครึ่งค่ะได้45
ตลอดหน้าแล้ง
วันเนี่ยมัน12,000เนาะ
อืม
กากเอีย
แล้วก็
10,500
แล้วก็หมูหมดกับฟางอีก
เนี่ย 12,500
10,500 10,000 10,000เปล่าวะ
เออ 10,500
อืมเสียเสียเสีย
ใช่ใช่
10,000แม่วะนะ
ไม่ใช่10,500น้องเขาเอาค่าขนนะ1,500พอไอตัวเนี้ย
อืม อ๋อ
ก็คือมันตกกระสอบละ 100
อืม ทีนี้เราฟางมันพอเหรอ หรือว่าเราให้แกมาส่งเรื่อยๆถ้าเราหมดอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ
ใช่ค่ะ
้
ไม่ของพี่มันอยู่ห้องนู้นด้วยตรงนี้ด้วยข้างหลังด้วย
เออเออ
แต่ว่า
เฉพาะหน้าแล้ง
ก็ให้แกมาส่งเรื่อยๆค่ะ
จ้าจ้าเอาแล้ว
พอพ้นหน้าแล้งก็ไม่มีแล้วฟางไม่ซื้อ
โอ้เราก็โอ้
ใช่เราก็ปล่อยค่ะ
เออเออให้หากินเอง
ยิ่งถ้าสมมุติว่ามีหญ้าแล้วเราก็มาเสริมไอ้กากเบียร์ได้อย่างเงี้ยก็โอนะแต่ว่ากินฟางก็ดีนะคือวัวเขาไม่ต้องเหนื่อยเดินเนาะคือชาโลเล่เขาจะถ้าเดินเขาจะผอม
มันอ้วนนะเนาะ อ๋อ มันออกกำลังกายเนาะ
ค่ะ ดีแล้วค่ะค่อยมาเอาพี่ไม่
จ้าจ้า
<laughs> สงสาร
ไม่หนูก็ว่าสงสารมันตัวเล็กเนาะ
สงสารแม่มันด้วยนะ
ตอนนี้มันหน้าแล้งไงมันไปไกลด้วยนะ
ถ้ามันไป เจอหน้าแล้งวัวหนูเดินไกลไงเพราะหนูเป็น
อ๋อเดินไกลใช่ไหมไม่ใช่แบบของพี่จะเดินอยู่แค่นี้โอ้แต่บราหมันเขาเลี้ยงกันเดินไกลจริงนะ
ของหนูปล่อยเลี้ยงเนาะ จ้าของหนูมันชอบเดินบามันน่ะ
ไม่มีหญ้า
ใช่บราหมันมันเดินเก่ง
เออมันจะเดินหาหญ้าเลยตรงไหนตรงไหนแบบเรา
อ๋อแบบว่าเป็นกิโลกิโลไปเลยเหรอคะ
จ้าเราปล่อยเลี้ยงแต่อาเธอร์มันเก่งนะสองตัวนั้นเก่งนะ
โอ้ของพี่ ใช่ค่ะมาเดินเก่งก็คือเขานะก็จะตามฝูงตั้งแต่เล็กๆแต่ว่าของพี่ก็คือจะไม่ไกลค่ะเนี่ยบริเวณของพี่ก็จะตรงเนี้ยก็คือในร้อยกว่าไร่ตรงนี้แหละไม่ไกลขึ้นเขาอย่างพี่ก็ไม่ได้ขึ้นแต่ที่จริงอ่ะขึ้นเขานะขึ้นเป็นด้วยนะ
เก่งเก่งจ้า อืมนั่นแหละ อืม ตามพื้นที่เรา อืม
แต่ว่าคือพอช่วงนี้เราก็ลดการใช้พลังงาน
อื
<laughs> เดินนั้นก็ไม่มีหญ้าค่ะ
ม ใช่ใช่ใช่ แต่เนี้ยมันจะมีเนาะแปลงนี้เขากินเกรียนมันก็จะไป
อันนู้นมันเป็นทุ่งใหญ่ๆนะที่นั่นอ่ะ
ใช่ใช่ เราไปเลี้ยงนะคนอื่นอ่ะไปเรื่อยๆแล้วค่ะ
ใช่ใช่ พี่เห็นอยู่พี่ขับรถเข้าไปบ่อยในนั้นอ่ะ
จ้า จ้านั่นแหละนั่นแหละ โอ้ถ้างั้นหนูไว้ก่อนเนาะสงสารมันเนาะถ้าพี่หนูก็กลัวพี่ว่าไงพี่คุย
จ้าจ้าเอาไว้ก่อน พี่ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะใจพี่นะอ้ยากจะขาย6
โอ
เดือนตั้งแต่ทีแรกคือพี่ก็แบบ
เออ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 
คือวัวเขาวัวเราน่ะพอเอาไปก็จะได้ดีด้วยหมายถึงว่ากินอาหารกินนมได้ครบเดือนเนาะ
อื ม จ้าเพราะว่ามันแรงด้วยช่วงเนี้ย
ใช่
แล้วมันจะเป็นแบบมันมีแต่ตัวใหญ่อะเนาะกลัวเขาทำร้ายมันนะ
ค่ะ ใช่ อ๋อแต่อันเนี้ยไม่เลย
เมื่อวานนี้ก็คลอดแม่นึงแม่ดำนะคลอดแล้ว
เหรอคะ
จ้าได้ตัวผู้
โอ้โอ้ดีดี